จะมาเต้นหมอลำทำท่าอะไรล่ะเนี่ย ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆนะเด็กอ้วน โอ้หนูเต้นไม่ไหวพ่อจ๋าหนูเห็นขนมหนูอยากกินขนมนี่ไงขนมหอมไงเขาเคยได้กิน นอน
ค่ะแม่แม่ดูค่ะ ไม่ได้กินผลไม้ไม่ยอมกลับบ้านแล้วมาทำท่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเอ้าแล้วน้องทำไมนอนลงเอ้าน้องแม่อ้วนเป็นอะไรเดี๋ยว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 
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะสวัสดียามเย็นวันอาทิตย์ค่ะวันนี้พาลูกนางไปเดินเที่ยวแวะเวียนที่ตลาดจักหน่อยค่ะ คุณน้าน้าลุงลุงป้าป้าบอกว่าคิดถึงน้องมินนี่นะคะแต่ว่าไปข้างข้างเดินเข้าข้างในไม่ได้เพราะว่าตลาดแน่นเอียดเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ก็เลยว่าจะไป ดูว่ามีอะไรกินหรือเปล่านะคะแถวแถวหน้าตลาดค่ะน้องนี่ก็กลัวว่าบางทีน้องนางเดินไปบางทีเขาตกกระจายอาจจะไปชนแบบว่าข้าวของของคุณน้าเขาเนาะแม่แม่แล้วก็อ่ะบางทีอาจจะไปโดนแบบกระทะเอยหม้อเอยใดๆนะคะอ่าก็เลยว่าเราเอาความปลอดภัยของลูกด้วยเนาะค่ะอ่า แม่แม่ดูบรรยากาศนะคะ <laughs> ฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะแต่ว่าทางนี้ยังแดดอยู่ มีแตงโมไหมพ่อจ๋า ไปหาดูแตงโมให้ลูกนางก่อนนะคะ โอ้ไอติม ไอติมขับเร็วมากถ้าขับช้ากว่านี้หน่อยเรียกทันเนี่ยจะให้ลูกนางกินไอติมสักหน่อยนะคะ วันนี้อาบน้ำผิวสีสวยมาเลยค่ะแม่แม่ จะผิวสวยได้ประมาณ สองนาทีนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสีค่ะ ทำไมได้กับข้าวเร็วจังเลย พี่ๆเขาได้กับข้าวเร็วจังเลย ไหน มาเต้นกับพี่ๆเขาก่อน <laughs> นี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ต้องไปถ่ายข้างหน้า <laughs> นี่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  <laughs> ไปชนคุณน้าเขานะลูก <laughs> เดี๋ยวให้น้องนางเต้นด้วย <laughs> นี่ <laughs> น้องหมาน้องหมา <laughs> ตกใจน้องหมา อืมอยากมาแดนซิ่งกับคุณน้านะคะ เออ <laughs> สงสัยเมื่อกี้เห็นน้องหมานะคะ ดู ทำท่าทางอะไรแบบนั้นล่ะอ้วน <laughs> เออ อ้วนจะมาทำท่านี้กลางถนนหน้าคลองถมแบบนี้ไม่ได้เออ <laughs> เออ <laughs> พอดีเข้าตลาดไม่ได้นะคะแม่แม่ นานาเขาเยอะเหลือเกิน อืม <laughs> วันนี้มาเต้นหมอลำค่ะ <laughs> น้องนางทำท่าอะไรตรงนี้ลูก <laughs> โอ้เอ็นดูแม่แม่ดูค่ะ จะมาเต้นหมอลำทำท่าอะไรล่ะเนี่ย <laughs> ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆนะเด็กอ้วน โอ้ หนูเต้นไม่ไหวพ่อจ๋าหนูเห็นขนมหนูอยากกินขนมนี่ไงขนมหอมไงเขาเคยได้กิน ไม่ นอน โอ้ยเอ็นดูความนอนเล่นปกติมาถึงจะได้กินเอ่อแตงโมนะคะโอ้น่ารักด้วยป้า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  ป้าพ่อจ๋าป้า <laughs> ระวังไปชนลำโพงพี่ๆเขานะป้าพ่อจ๋าป้า วันนี้เข้าเข้าตลาดไม่ได้นะคะเต็ม เต็มเอียดเลย <laughs> อืม พอเรียกว่าข้างนอกค่ะ <laughs> ป้าป้า ป้าอ้วนป้า เออขอบคุณค่ะ ป้า อ้วนทำท่าอะไรลูกไม่ยอมกลับบ้านค่ะแม่แม่ดูค่ะ ไม่ได้กินผลไม้ไม่ยอมกลับบ้านแล้วมาทำท่าอะไรอย่างนี้เนี่ย เอ้า แล้วนอนทำไมนอนลงเอ้าน้องนางอ้วนเป็นอะไรเดี๋ยว เดี๋ยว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 น้องนางรถลูกรถไม่เอาไม่เอาลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วเออลุกขึ้นลุกขึ้นเอา เอาดู โอ้ยเนาะเออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เนาะป่ะ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อผลไม้เลย ป่ะ <laughs> ไปใครไปมัน <laughs> น้องหมานะพ่อจ๋าน้องหมานะ เออ สงสัยแต่น้องหมานะ <laughs> วิ่งไปแล้วค่ะ เอ้ยเอ็นดูเต้าหมูอ้วนปะออกกำลังกายยามเย็นค่ะแม่แม่พอดีที่น้องไม่กลับเพราะว่าเขาเขาไม่เข้าใจนะคะเขาไม่เข้าใจว่า เอ่อ ทำไมเขาถึงยังไม่ได้กินนะคะทำไมเขาถึง เอ่อยังยังไม่ได้กินผลไม้เพราะว่ามาทุกรอบเนี่ยเขาจะได้กินผลไม้ <laughs> แต่ว่าวันนี้เข้าตลาดไม่ได้นะคะแม่แม่ร้านเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวน้องนิกสั่งผลไม้ให้ลูกต่างหากนะคะ เออ สุจ้าค่ะ แล้วทีนี้เขาก็อ้อนนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลยป้าลูกป้าเข้าบ้านก่อนแล้ว คือเขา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 ก็อ้อนนะคะแม่แม่โอ้โห เก่งมาก อ้อนนั่งลงไม่ไปเพื่อที่จะว่าเอออ้อนแล้วเขาก็ต้องได้กินแต่ว่าเขาไม่ได้กินเขาก็เลยนั่งลงอ้อนอีกนะคะคือคือเขาไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาเข้าไปในตลาดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอ่า <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเป็นขาโจนะคะเป็นขาโจทีนี้เข้าเข้าไปในตลาดไม่ได้ก็เลยแบบงงนะคะไม่เข้าใจอืม
ถอยถอยท่อท่อลูกถอย
ระวังเหยียบท่อแตกอีกเด้อคุณนายเด้อ
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปถูต้น
อืม
พุทราก่อนเมื่อเมื่อกี้พ่อพาวิ่งหลบรถน้ำลูก
ฮะ ไหน
รถสิบยาดิ
เขาไม่กลัวหรอก
เออไม่
เขาไม่ได้ฉีดน้ำนะเป็นเป็นรถใหญ่เฉยๆ
ว่าเขาเปิดน้ำด้วยไง
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถูต้นพุทราเขาก่อนค่ะ เมื่อกี้พ่อจ๋าบอกว่ารีบรีบมา กลัวรถคันใหญ่
ไม่ใช่กลัวเขาเปิดน้ำแล้วกลัวน้องนางจะตกใจนะ
ไม่เปิดไม่เปิดเมื่อกี้เขาไปเฉยๆไม่เปิดน้ำ อืมโอ้โหโอ้โห ถูสุดฤทธิ์สุดเดชสุดพลังเลยค่ะ รู้แต่เขาเก่งขึ้นนะ
โอ้ย
เออเขาเขาใกล้คนใกล้รถผ่านไปผ่านมาเออคนจับซ้ายจับขวาเขาก็ไม่
กลัวแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้แบบเหมือนแต่ก่อนเอาอย่างนี้แล้วกันเออไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเออไม่ห่วงตัวแต่ก่อนนี่แบบโอ้โหซ้ายขวาก็คือชักกระตุกเลยนะคะชักกระตุกในที่นี้คือ
ใช่ไม่เสียวไม่ห่วงตัว
กลัวนะคะกลัวคนอื่นแต่เดี๋ยวนี้น้องนิกได้พาเขา คือเราได้พาเขาแบบออกเดินเนาะตาอ้วนเออใกล้คนใกล้ร้านค้าใกล้รถเขาก็ชินนะคะแม่แม่เขาก็รู้นะคะว่าเออ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าเรามีพ่อมีแม่คอย save เราอยู่ตลอดเวลานะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มากับพ่อแสนสุขแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ ก็คือเขาเรียกว่ายังไง save เราได้นะคะ save เราได้อ่านะคะ นี่ก็ relax ก่อน <laughs> ไปกินอะไรยายทวด ไปกินต้นกล้วยยายทวดแล้วนะ <laughs> เออ
เอาพ่อถือกล้วยให้หน่อย
ผลไม้ที่บ้านเราก็มีนะคะแต่ว่าวันนี้เพียงเพียงแค่น้องน้องไม่เข้าใจนะคะแม่แม่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขายังยังไม่ได้กินนะคะทำไมยังไม่ได้กิน
อะไรค่อยฝา ลืมหรือยัง
กับบรรยากาศที่ ฝนจะตกเทลงมาเดี๋ยวนี้เนาะแม่แม่ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนอาจจะยังไม่ได้พาลูกนางไปเดินไกลหน่อยเพราะว่า หนูกลัวฝนมาแล้วกลับบ้านไม่ทันนะคะไม่อยากให้ลูกโดนฝนเลยค่ะแม่แม่ เพราะว่า โอ้มันน่ากลัวเนาะค่ะเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆโอ้โหอันนี้สับขาซ้ายขวาซ้ายออกกำลังกายให้เขายามยามเย็นๆนะคะยามเย็นๆ ตอนนี้น้องนิกถ่ายวิดีโอประมาณเอ่อสิบหกนาฬิกานะคะสี่โมงเย็นนี่ ยืดเส้นยืดสายไปในตัวด้วยค่ะ <laughs> มีเด็กรักไก่ตลอดเลยนะพ่อจ๋าอ่า แต่ว่าในย่ามพ่อก็มีกล้วยเยอะอยู่นะคะแต่ว่า เขาเคยได้กินเนาะแม่ๆเขาก็จะจำได้ว่าเอ้ยมาที่นี่เคยได้กินรอบนี้ทำไมไม่ได้กินนะคะ โอ้ มีพ่นน้ำด้วยเหรอลูก ปะกินหญ้าตรงนี้ก่อนบออ่ะกินกินสักสองสามคำก่อน
กินหญ้าตรงนี้สุกสองสามคำก่อน
เอออย่าไม่ไม่ต้องขึ้นไปนะต้องขึ้นไปแรงกลัวไปกินหญ้าเขา เออ เออกินตรงนี้นี่สวยนี่ต้นสวย
กลับบ้านไหมป้ากลับบ้านปะ
อืมกลับบ้านไหมคะ
กลับบ้านปะ
กลับบ้านเรา เอ้า
บ้านเยอะกลับบ้านปะ
ขาอ่อน กลับบ้านทีไรขาอ่อนทุกทีเลยดูค่ะแม่แม่ไม่ได้สั่งเขานะคะ <laughs> อ้วน โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยเนาะ ปาดโถ โอ้โห เขานอนของเขาเองนะคะแม่แม่เออไม่อยากกลับ โอ้โหสบายใจเนาะ ปาดโถคือสบายใจเถอะละเนาะ อืม กินยาไปด้วยกินกล้วยไปด้วย ถูกใจวัยรุ่นเลยค่ะ อืม วันนี้ก็จะโจ๊ะโจ๊ะกับอ่าคุณน้าเขาหน่อยแต่ว่าเพลงยังไม่ถูกใจวัยรุ่นนะคะ
เพลงไม่ถูกใจก็เลยโยกไม่ค่อยถนัด
อ่า เดี๋ยวรอบหน้าจะต้องบอกคุณน้าไว้แล้วต้องเอางัดถังงัดไว้ให้เลยนะคะอ่า รอบนี้อาจจะยังไม่ถูกจังหวะนะคะเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ค่ะแม่แม่ <laughs> ไปกลับเข้าบ้านแล้วลูกปะเดี๋ยวฟ้ามืดมาแล้วไม่อยากให้โดนฝนเลยนะคะ
ไปเยอะๆ
นิดนึงก็ไม่อยากให้โดนค่ะแม่แม่
มาทุ่งทุ่งทุ่ง
ฮะถุงอะไรเอาทิ้งเด้อ โอเคปะ
ไหนพ่อลองขึ้นดูซิ
ยังไงก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ